เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันผลักดันเยาวชนของเรา ให้มีองค์ความรู้มีประสบการณ์มีทักษะเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของดนตรีในหลายๆชนิดซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาองค์ความรู้ให้เด็กนั้นมีความเชี่ยวชาญสั่งสมประสบการณ์และสร้างเสริมองค์ความรู้ด้านดนตรีให้แตกฉานยิ่งขึ้น
เมื่อเด็กๆได้มีการฝึกซ้อมเป็นต้นมาก็จะได้เห็นว่า ลูกๆนั้นมีความตั้งใจมุ่งมั่นนะครับ ผมก็ได้มีส่วนสนับสนุนงบประมาณในเรื่องของการกินอยู่ของลูกๆนักเรียน ก็หวังเป็นยิ่งว่าลูกๆจะได้มีพัฒนาการด้านดนตรีความเป็นเลิศในทุกๆด้าน
เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มีรุ่นพี่หรือว่าครูอาจารย์มาสอนครับ ดีใจมากๆ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในวงได้พัฒนาตัวเองด้วยครับ
เอาไปฝึกใช้ในชีวิตประจำวันได้ตลอดเลยครับ
พี่เชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่ๆมีหัวคิดและก็มีวิธีการ คิดที่ สุดยอดมากๆ
เพลง อีเซล นะคะก็เป็นเพลงพื้นบ้านนะคะของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะโดยมีเป็นแนวทางมาจากแม่ขวัญจิตศรีประจันนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ลองรับฟังดูค่ะว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาวสุพรรณของเราค่ะ
การแสดงที่เห็นในวันนี้เนี่ยโอ้โหประทับใจจริงๆครับมันรวมหลากหลายศาสตร์และศิลป์เข้าไว้ด้วยกัน ยังไงก็ขยันหมั่นฝึกซ้อมนะครับเพื่อต่อยอดและพัฒนาและทำให้สุพรรณบุรีเป็นเมืองแห่งดนตรีครับ
เราจะฟูฟ้า เป็นเมืองดนตรี
ในการแสดงชุดนี้นะครับผมได้นำวัฒนธรรมของชาติเอกลักษณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีครับและความเป็นมาตรฐานของดนตรีสากลเอามาผสมผสานกันครับซึ่งการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาตินำไปสู่มาตรฐานสากลครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนกาญจนาภิเษกไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี และก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีสนับสนุนให้สุพรรณนั้นเป็นเมืองดนตรีของยูเนสโก